อื้อพี่น้องอย่าโดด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  สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาอยู่ปากผา Sukhothai พี่น้องน้ำลดลงครับผมปลาบดติดทำเงียบพนะ มีปลานั่นคนครับผม อยู่ข้างๆกับนาดีพี่น้อง อันนี้ยอดเจ็ดศอกครับมิด เลยพี่น้องเอายอดเจ็ดศอกมากครับมันต้องแปดศอกครับถึงจะดีพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับปลาจะเป็นจังไงพี่น้อง โอ้หัวเสียบ ไอ้หยาเลยพี่น้องเอ้ย ปุ่มแรก โอ้ยเก็บปลากันครับผม สองเซนครึ่ง สามเซนคงไม่ได้ปลาวันนี้
ได้สามปีนะ
เฮ้ยปลาตัวน้อยครับ
ไม่ได้ปลาแน่แล้ววันนี้ เก้าเซนไม่มีปลาเลย
อี เพียนตะเพียน โอ้ปลากระจกพี่น้องเลย จะไปทอดบ่เนาะ อึ๊บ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  เดี๋ยวเอา โอ้ยน้องเลย หัวเสียบครับ แต่รุ่นนี้ครับกำลังทอดแสบพี่น้อง โอ้ หัวเสียบ อืม อึ๊บเอา
อ่านมาแล้วตอนนี้
ดีกว่าไม่ติดครับหัวเสียบยังดี ปลากระจก
ไหนเราลงเรือเดียวกันแล้วก็มา
<laughs>
ลงเรือเดียวกันแล้วก็ยกไปเถอะ
มาแล้วพี่น้องพ่อเด็กค่าน้ำมันครับมาไกลบ้าน
ร้อยเซนนะ
ฮะ สองเซนครึ่ง
อ๋อเอาปลาแสบเหรอ
อึ๊บ โดด
เออ
โดด
โอ้โหเดี๋ยวไปดูเที่ยวเรือ
เขย่าเขย่าพี่น้อง
ไม่แล้ว
เนี่ย
มันยุบแล้วน่ะดูด้วยน่ะ
ยุบยุบยุบน่ะ
บอกให้เปิดเพลงก็ไม่เปิด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไร
กระจกกระจกครับผม
มาทุกทีเปิดเพลงอ้าวอ้าวโอ้เราจะได้ฟังบ้างไม่มีเลยวันนี้เงียบกริบ
อืม อืม
โอ้ หัวไม่มาหาหนูบ้างอะหนูจะได้ดึงบ้าง ตายที่เจเล่า
สองเซนครึ่ง สามเซนนั่นแหละ เพราะแต่ไอ้สามเซนมันไม่ติดไปแล้วอ่ะ
ปลาสร้อยไม่ติดต้องเก็บปลากระจกแล้วทีนี้
เออ
ไม่งั้นไม่ได้กิน
อืม
เราต้องเก็บปากกระจกเลยใช่ไหม
เก็บแล้ว ต้องมีแผนสอง
อืม
นี่
อืม
กระจก <laughs> เอาไปทอดเอาไปทอดเนาะ
อยู่นอกมานานนะเอา อยู่ข้างในบ้าง
ข้างนอกไม่รวยเหรอ
ฮะ
ข้างนอกไม่รวย
ข้างนอกไม่รวย
ไปมาหาน้ามา
ฮะ
ยกไปเถอะเดี๋ยวปลาก็ขึ้น นี่ต้องวิ่งหนหาเนาะพี่วีขนาดตาวียังมาอยู่นี่เลยยังมาอยู่กับเราเลย
อืม เอาป่าเนาะ เก็บปลากระจกไปทอดแล้ว
ก็กินเขาก็อยากไปที่เขาแล้วแต่เขาไม่มีที่ไปแล้วอะเขาเอาไปแล้วใช่ไหม
อืม
แต่วันนั้นจะยกได้ตาแดงเนาะ
มันไม่ติดมันต้องกลางคืน
แต่หนูเคยเลยไปปลาก็ติดอยู่เด้อพี่วี มันเป็นพวกปลาสร้อยแต่ปลาแดงมันก็ไม่ติดนี่แหละ
โอ้ เอาปลากระจกแล้วนะดี เอาไปทอดแล้ว
กระจกเนี่ย
กระจกก็เอาแล้วช่วงนี้ จะเอาไปทอด เอาละ กระจกก็ กี่ตัว เป็นสิบ ปลากระจก ปลาสร้อยได้สี่ตัว เดี๋ยวไปทอดพี่น้องปลากระจก
เอาแล้วยอ แล้วยอนั้นยกไม่ได้ยังไงพี่นาย เอาสิ เจ้าของยอเขาอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนั้นมีจะเล่นกันสองเซนนะ ตรงยอเยอะๆฮะ
ขึ้นแล้วนะ
มาอีกไหม ตึงโต เดี๋ยวทั้งแขนหนึ่งแขนสองพี่น้องมันเนี่ย ทั้งปลาไฟทั้งปลากระจก เอ้ยกูจะเจอนะเดียตัวตัว กูจะพอรุ่นสามเส้นพี่น้องเลย ยกจนเมื่อย อืดไอ้
อันนี้มาเร็วจัง
โอ้ปรากฏน้อยเนาะ
จะลงจากกระเช้าเลยนึกขี้เกียจ เมื่อเช้าไม่ได้ลงเลยจ้ะ ไม่ได้ลง นึกขี้เกียจเลยไม่ลง
ปึ๊บ ไปแล้วหนึ่งตัว ขากุ๊บพี่น้องเลย ปึ๊บ ตรงกลางก็มีปลาไงงับอยู่พี่น้อง เดี๋ยวหามันเข่าฟางครับปลาน้อย ทางนี้บ่มาขึ้นบ่ ฮะ เรายังบ่อยากรุดอยู่ฮะ อืม อ๋อ มันต้องหลุดยังไงยังสิคะเนี่ย คุณเต้นยก
เขาจะเบิกขายให้เจ๊ยายพรนะโลละสิบ
ปลากำลังถอยลงพี่น้องเลย
ดีแล้วแล้วตามแล้ว
มันไม่มาฝั่งนี้ มันมีแต่ปลากระจกฝั่งนี้
ดีแล้วแล้ว
ปลามันทั้งหุ่นพี่น้องโอ้กล่องเนี่ยไม่เห็นนะฮะ
ดีแล้วแล้ว
อันนี้มีแต่ปลากระจก โอ๊ย
โอ้ตาอยู่นะ นี่นะตุ้ม นะตุ้มเลย โอ้แกยกซี่ยก
ปึ๊บ มาไหมจ๊ะ มาแล้ว
ทำไม่ติดก็อดเหมือนกันนะเนาะ
เออใช่
ยอบางวันก็ติดบางวันก็ไม่ติดขึ้นมาแล้ว ก็มาไปอย่างนั้นแหละถ้าไม่มามันก็ไม่ได้กิน
ปึ๊บ
ได้ร้อยขึ้นร้อยก็เอาละ
ถึงราคาไม่แพงแต่อย่างน้อยเราก็เออยังพอได้
นะถ้าทำไปขายก็ต้องได้ยี่สิบสามสิบหรือ
เมื่อหนูขายสดอะ
ขายเขาก็ถูกไอ้ก็นี่ก็เป็นปลาขมสิ
โหลเท่าไหร่ก็เอาว่ามัน จ้าช่างเถอะ
ถ้ามันไม่เท่าไหร่อ่ะ หลายจริงๆ
ไหลจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ไหลมันไหลเถอะ
ปึ๊บปึ๊บ
มันไม่เป็น
ปึ๊บอ๋อโอ้ยตัวนี้นี่ สามตัวสินะ อืม เป็นการหากินด้วยกันพี่น้องลง คายครับร้อยเขาเอื่นร้อยคายนะพี่น้อง ร้อยคายร้อยอย่างครับ ก็ได้เป็นรายได้ครับช่วงนี้ บ่ได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหยัง
นั่งยกไอ้ตาวีแกไปนั่งจับเลยปากขึ้นเลี้ยง
ดูลุงตุ๋ยพูดดิดูลุงตุ๋ยพูด
โดดไปแล้วพี่น้อง
แหมพูดไม่ถูกได้เลยบอกว่านั่งจับเลย
ยกไปเสื้อกันใจครับมัวนก นัวหัวมวนครับผม
เออกับปากขึ้นดี
ขึ้นดีอะเนาะ
เออไอ้ที่ก็พาเลยที่ก็ถามว่า
เออ แกฟังนะขึ้นดีนะดี
ว่าปลาลอยขายตีดีมากเออตีดีไว้ตัวหน้ารักขึ้นหมด
เออ แล้วตัวเงินตัวทองอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
โดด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 โอ้ยปรากฏนะปรากฏปรากฏปรากฏ
เอ๊ะแห่ปลาเหลือมาขึ้นไหมวะ
สงสัยอ่ะ
บ่ได้ไปตกพี่น้องมันนี่
ติดอยู่กลางวังเดี๋ยวปากแห้งมันตามบอลอนมัดไปที่น้ำที่ระบายน้ำออกมา ว่าต่อต่อตรงนี้ไม่ต่อแล้ว
สวยงามพี่น้องปรากฏ
ไอ้บอยเป่าแล้วก็ก็ทอสไลด์ลงมาไม่ไปทอดจม บวมเจอกองเลยไกล แต่เวลานี้น้ำเผาไปแล้วพอขึ้นแล้วมั้งเมื่อวานยังไหลอยู่ด้วยขึ้นไม่ได้
สามรอบมันไปกลัวมัน
จ้างมาเก็บว่าจะระบายเสริมประมาณสี่สี่สิบเซนนี่ตรงนี้จ้าเก็บหมดนะ
โดดโดด
ไม่ได้มัน พอตอนเย็นหน่อยที่น้ำยุบหน่อยเมื่อคืนมาแล้วเดี๋ยวคืนจ้าบอกว่าคืนอะไร
มันก็
ตอนเช้ามาที่หนาวโอ้ย
โอ้มาเด็กซ้อมหาแล้วครับตอนนี้
โอ้ยเบ็ดระแวงไม่มีปัญหาก็ขาย
ปุ๊บครับ โอ้โห
เดิมจะลมตั้งแต่แต่ไอ้ที่ปักไม่มี
โอ้โหรุ่นนี้น้อง
ได้เลย
ปลาหมูผมสิได้บ่เนาะปลาหมูพี่น้องคือไก่แท้
อะไรเรา อ๋อที่เป็นหมวกกันมั้ง อ๋อเดี๋ยวจะเคยใส่เห็นใส่อยู่ว่า
หนูจะไกล
ไอ้
ไปไปไปพี่
ไหม
เจ้าอยู่ก็ปีนปั๊บบิ๊กก่อนหรือไง
น้องยอนขาพี่น้องครับ
ไอ้ ลานลานแช่น้ำอยู่ว่า ไปต้อยไปเอง ไม่ได้ตามเข็มทุกทางนิดอ่ะ
จะห่างห่างขายเขามาสักหน่อยอะจะขอจะเด็กป่าเขาสักหน่อยห่างก็ไม่มาหาหนูเลยอะ
หายแล้ว
นายตัวใหญ่โดนกระดากระโดดไปแล้วนะ
โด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 
ใครที่แกก็มา
อืม อืม
เขาอะหัวขายทุกคนอะไม่เคยมาหาหนูเลยดี
อืม
ใครจะไปเอาแล้ว
ปึ๊บ อืม
น้ำมันลึกอะ
ฮะ
ตรงที่ดีน้ำมันลึก
ยึด
มันลึกมากเลย ยายดีหัวขายมาหาแกแล้วนะ
โอ้โหไปแล้วเหลือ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 
ห้าตัวนี้
โอ้โห ผมมีพี่น้องเสียดายสองตัวครับโดดไป
เออลงแล้ว มันหมาไล่ตายตอนให้แกแล้วมันไม่ไปไหนเร็ว
มันหมดแรง
กินข้าวแล้ว
โอ้โหตัวงามครับ
กินแล้วไหมจ๊ะ อะไรตายแกแล้ววะ
มันไม่เข้าเลยรอบนี้
เออตอนที่เราอยู่ใกล้ๆก็ไม่เอาไม่ยก
โอ้โหหมดแรง
ฮะ
อึ๊บ
เออ ก็ดีแล้วไปซื้อไอติมให้กิน
เดี๋ยวมันจะ งัดทั้งมือพี่น้อง
มันไม่ดีเหรอไอติมมาได้เวลาเหนื่อยก็กินจะจูน เออ มันเลยปลาเริ่มถอยแล้ว
โอ้โหแกงอีกา นี่มันปลาสอยตึ๊ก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 
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว ดี
ขนาดนี้ยังกลัวยังจะเข้าไป หนองไอ้เข้
เข้าไปน้อยแค่เหรอ
ขนาดนี้ยังกลัวเลยจะยังอยากไปยกหนองไอ้เข้ อู้พี่น้องอย่าโดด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  อย่าโดดอย่าโดด เอาบ่ท่านพี่น้องยอมมันน้อย โดดจริง กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเต็มลังโฟมเลยครับผมปลาครับ <laughs> พอดีมือกล่องมืออยู่ไปทางไหนบุญนี้ <laughs> ก็เลยไปเทปลาครับพี่น้อง ครับก็เพราะได้พี่น้องหมานอยู่ครับนี่ปลากระจกกับ ตัวง่าพี่น้อง ปลากระจกเสร็จแล้วผมให้เบิ่งก่อน นี่ นี่ครับปลากระจก ตัวใหญ่พี่น้องเดี๋ยวผมจะทอดครับทอดกรอบๆครับผม เดี๋ยวพอคลิปนะครับจะไม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นใจให้ครับโชคดีทุกคนครับผม